เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 17 มีนาคม 2566 นายเลิศฤทธิ์ เกษศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมให้ความรู้ ในหัวข้อเรื่อง มารู้จักอบต.กันเถอะ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งนาสวน มีคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งนาสวนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนางวันเพ็ญอินเอี่ยม ครูโรงเรียนบ้านทุ่งนาสวน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้กล่าวรายงาน ในการจัดกิจกรรมให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง มารู้จักอบต.กันเถอะ ได้มีนายเกริกฤทธิ์ ศรีเดช หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือชื่อย่อ อบต.คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับตำบล ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญ เพื่อดูแลทุกสุขและให้บริการประชาชนในหมู่บ้านตำบลในพื้นที่อบต.แทนรัฐบาลกลาง มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม และหน้าที่อื่น ๆ ซึ่งในการจัดกิจกรรมให้ความรู้มารู้จักอบต.กันเถอะในครั้งนี้ มีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งนาสวนจำนวน 43 คน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมคือ เพื่อให้นักเรียนได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย ในการบริหารจัดการและการพัฒนาตำบล รวมไปถึงทราบบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงานของส่วนงานต่างๆ ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย